มาแล้วค่ะพี่น้องนี่ เขามาพอแล้วค่ะ เห็ดโพแล้วเด้ มีแต่ดอกงามงามเปียทางพี่ก็มีค่ะ ห้อยเพิ่นแท่งแบบแท่งมาท่านใดเห็ดนี่เห็ดโพขึ้นมาละ สวยค่ะค่ะเดี๋ยวจิ้มกันเลยค่ะ
อืม มางามมาคนพอได้เนาะ
อืม
ใจเย็นค่ะ สวยมากเลยครับพี่ไก่
ดอกกำลังหอมๆเลย
อืม
ดอกเอ้ย
งามเลยบ่เห็น
ดอกเห็ดได้เลย มีสองดอก หืมขางามไหม
งามคักครับพี่น้อง
สวยค่ะ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆค่ะ สองดอก สวยงาม
สองรุมหนึ่งมาเนี่ย
คลิปสวยคลิปสวย เห็ดขาสวยๆแต่ว่าหากใหม่หลายเด้อพี่น้อง
ดินเริ่มแก่นแล้วเนาะนี่เนาะดินเขาเอิ้นว่าดินหยังก่อ
แม่นแม่น
ดิน
แต่ว่ามันเป็นคือยังดินท่ามตอน
อืม
เหนียวเหนียวเนี่ยจังหน่อยนี่
งามมากเลยนะ สวย
สวยมากค่ะ เดี๋ยวอยู่ใต้ดินมันแตกแล้วค่าหางาใหม่ เป็นเห็ดคอมแล้วเนาะ เห็ดคอมแล้ว เห็นบ่คะพี่น้องนี่ ดอกเดียวเพิ่น มื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นเห็ดปานใด พอห้อยเพิ่นน่ะมีแต่ดอกงามๆค่ะ ใหญ่คัก อืมจะโดนเหยียบนะ
นี่
แดดเนาะ
นี่ หลายดอกเลย
เหยียบ ขาใหญ่ๆดอกพี่น้อง นี่ค่ะ งามๆ ห้อยเก่าเพิ่นพี่น้อง มึงสวดขึ้นมา ดอกบักใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งตะขาเป็นตาใหญ่ตาใหญ่ พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ยละมึง <laughs> ขี้เก่าเพิ่นดอกบักใหญ่ มาพี่น้อง เห็ดหัวตะพูนี่ ดินแข็งแข็ง